สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับ สวัสดีไปยัง Fc MotoGP นะฮะ เจอกันวันนี้ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ สุดสัปดาห์นี้อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ MotoGP จะกลับมาเจอกับพวกเราทุกคนอีกครั้งในสนามที่ เจ็ด ที่เลอมองเซอร์กิตประเทศฝรั่งเศสนะครับ ตารางเวลาการแข่งขันทั้งหมดนั้นอยู่ในหน้าชุมชนนะครับ YouTube ตรงนี้แหละนะฮะ แล้วก็ใน Facebook Fanpage Biker Man คนรัก MotoGP ครับ โพสต์ปักหมุดไว้ตรงนั้นรบกวนเพื่อนๆนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามผมในทาง Facebook เนี่ยก็ไปช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับ จะมีข่าวสารอัปเดตที่รวดเร็วทันใจกว่าใน YouTube นะครับ เพราะว่าวันหนึ่งนะสามารถที่จะโพสต์ได้หลายครั้งกันเนาะ ในเรื่องของประเด็นที่เตรียมมาวิเคราะห์เตรียมมาเล่าในวันนี้จะเอาใจ เอฟ ซี Yamaha นะครับ โดยเฉพาะ เอฟ ซี ของ Yamaha ใน World Superbike แล้วก็เป็น เอฟ ซี ของแชมป์โลกใน Yamaha เนี่ยเมื่อปีที่นั่นก็คือทอปร๊าก ราซกาตลิโอกลูนะฮะชื่ออ่านยากๆนะครับ นักแข่งตุรกีคนนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จพา Yamaha ที่จะคว้าชัยเป็นแชมป์โลกได้นะครับใน World Superbike ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ย นั่นก็คือการพา Yamaha กลับมายิ่งใหญ่ในรายการนี้ตั้งแต่ปี สองพันเก้า ครับ นานไหมฮะ เว้นวรรคไปนานพอสมควรนะครับ ดังนั้นก็เลยเป็นการเรียกว่าออกมาพูดถึงอย่างกว้างขวางในตอนที่เป็นแชมป์โลกใหม่ๆนะครับว่าเอ๊ะ ฝีมือดีขนาดนี้เนี่ย Yamaha จะผลักดันให้ขึ้นมาใน MotoGP หรือเปล่านะครับ เจ้าตัวเองก็เรียกว่าให้ความเห็นในเรื่องนี้แบบคลุมเครือนะฮะ เหมือนประมาณว่าจะพูดพอให้พวกเราได้คิดตามว่าเอ๊ะว่าตกลงจะมาหรือไม่มาอย่างไรนะครับ คือทำให้เหมือนประมาณว่าเอ๊ะจะไปดีไหมน่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็ในปีนี้กับเส้นทางใน World Superbike ของเจ้าตัวเนี่ย ก็ผลงานอาจจะยังคงเรียกว่าไม่ได้อยู่ใน หัวแถวนะฮะแต่ก็อยู่ในโพเดียมคำว่าหัวแถวในนี้หมายความว่าเขายังไม่ชนะเลยนะครับในสองสนามที่ผ่านมาแต่ทุกเรสการแข่งขันนั้นเขาสามารถที่จะมีโพเดียมได้ นะฮะแต่ก็ตามหลังสองจอมเก๋าอยู่ในตอนนี้นั่นก็คืออัลวาโร บอติสตานะครับนักแข่งหมายเลขสิบเก้าที่มีคะแนนนำอยู่แล้วก็คู่ปรับเก่าในปีแล้วก็คือโจนาธานเรียของคาวาซากินะฮะ แต่ไม่ว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไงในช่วงต้นฤดูกาลนี้นะครับแต่เรียกว่าแฟนๆของนักแข่งชาวตุรกีคนนี้คงจะต้องแบบว่าใจจดใจจ่อกับข่าวนี้ที่ออกมาโดยนะครับลินจาวิทนะฮะลูกพี่ใหญ่ของ Yamaha Factory ใน MotoGP นี่นะครับลินจาวิทนั้นไฟเขียวเต็มที่แล้วนะครับว่าต้องการที่จะให้ราซกาตลิโอกลูนั้น มาอยู่ที่ กับ Yamaha นะครับที่ MotoGP เนี่ย <coughs> แต่เป็นการไฟเขียวในรูปแบบของเรียกว่าให้โอกาสในการที่จะไปทดสอบรถด้วยนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นในเดือนหน้ามิถุนายนนี้นะครับแต่อาจจะยังไม่ระบุแน่ชัดนะครับว่าวันที่เท่าไหร่กันแน่ จาวิสบอกว่าอยากจะเรียกว่าให้รางวัลนะครับ อยากจะแบบว่าทำสิ่งดีๆนะครับ ตอบแทนที่ทำให้ราซกาตลิโอกลูเนี่ยก็คือทำ ผลงานที่ดีพายามาฮ่าเป็นแชมป์ เวิร์ลซุปเปอร์ไบค์ ได้ในปีที่แล้วเนี่ยก็เลยจะมอบสิ่งนี้ให้นั่นก็คือการมีโอกาสได้ลองทดสอบขับ วาย แซด อาร์ เอ็ม วัน นั่นคือตัวแข่งของทาง Yamaha เนี่ยเป็นครั้งแรกครับ ยังไม่มีรายงานความชัดเจนนะครับว่าจะไปทดสอบที่สนามไหนอย่างไร นะฮะแล้วก็ยังไม่ได้ชัวร์ว่าจะเป็นรถเวอร์ชั่นไหน เพียงแต่ว่าจาวิสก็พูดเปรยๆออกมามันก็ไม่ใช่ว่าเปรยแบบไม่มีอะไรนะครับก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ขนาดนี้พูดก็คงจะต้องแบบว่าโอเคละมันคงอ้างอิงได้ใช่ไหมฮะ มันจะมีอยู่สองอย่างนะครับหนึ่งเราเป็นการไปตอบแทนนะฮะเป็นการไปตอบแทนราซกาตลิโอกลูก็ทีมงานนะครับที่สามารถที่จะเรียกว่ากอบกู้ยามาฮ่าได้สำเร็จในรายการนี้เนี่ย ส่วนประเด็นที่สองก็คือจะเป็นการวัดดูนะครับว่าประเมินดูว่าเขาพร้อมแค่ไหนพร้อมหรือยังนะครับที่จะเรียกว่าเบนเข็มมาสู่ MotoGP ดังนั้นจะบอกว่าในตอนนี้เก้าอี้ของนักแข่งใน Yamaha ก็เริ่มที่จะร้อนแล้วล่ะครับทุกคน อ่าก็คงสถานการณ์คล้ายๆกับทาง Honda ที่ผมเคยวิเคราะห์ไปในคลิปที่ผ่านมาแล้วใช่ไหมฮะ แต่มองดูสถานการณ์ในตรงนี้เนี่ยนะฮะทุกคน พอจะคาดเดาได้ไหมครับว่าจะมาแทนใครยังไงฮะลองเดากันเล่นๆสิครับคงไม่มาแทนควาตาลาโร่หรอมั้ง ไม่น่าจะนะเพราะว่าควาตาลาโร่เนี่ยอาจจะมองว่าโอกาสที่จะอยู่ Yamaha ก็เริ่มที่จะมีสูงขึ้นจากที่ตอนแรกเนี่ยเหมือนเกิดความไม่ไว้อกไม่ไว้ใจในตัวแข่งใช่ไหมแต่พอมีชัยชนะพอมีโพเดียมเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเริ่มกลับมาคุยกันได้ง่ายขึ้นหรือเปล่าแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของตัวเงินค่าเหนื่อยอะไรต่างๆนะครับค่าตอบแทนนะที่เรียกว่าก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องเพิ่มนะฮะเป็นระดับแชมป์โลกใช่ไหมล่ะแล้วก็ทำผลงานให้กับ Yamaha ดีงามมาขนาดนี้เนี่ยมันก็ต้องแบบว่าสมน้ำสมเนื้อกันหน่อยอ่าว่ากันตามนั้นนะครับเอาเดากันออกหรือยังนะครับอ่าเดี๋ยวผมเฉลยให้นะครับอาจจะเป็นแนวทางนิดนึงแต่ไม่ใช่มโนเองนะฮะเป็นสิ่งที่ลินจาวิสพูดออกมาก็คือจาวิสบอกว่า ก็คงจะให้อยู่ทีมโรงงานไม่ได้หรอก อ่านะครับแต่จะได้รับสัญญาจากทีมโรงงานแต่จะได้ไปอยู่ในทีมรองซึ่งในที่นี้ก็คือทีม อาร์ เอ็น เอฟ ของลาซานนาซารีของโดวิโซโซของทาง ดารินบินเดอร์นะฮะ ในตอนนี้คนที่มีสัญญาต่อเนื่องไปจนถึงปีแล้วก็คือมอร์บิเดลี่ครับ แฟรงกี้นะฮะหมายเลขยี่สิบเอ็ดเนี่ยมีสัญญาแล้วนะครับในขณะที่คนอื่นเนี่ยยังปีต่อปีแฟบเองก็ยังไม่ได้ต่อโดวี่ก็ถ้ายังไม่ได้ต่อนะครับดารินบินเดอร์ก็หนึ่งปีเนี่ยทุกคนหนึ่งปีทุกคนจะหมดสัญญาในปีนี้เอาง่ายๆมีแต่เพียงแฟรงกี้คนเดียวนะครับที่มีสัญญาลากยาวไปถึงปีหน้ากันไปเรียบร้อย ดังนั้นถ้าออกมาในรูปแบบนี้ก็หมายความว่า ทางถ้าราซกาตลิโอกลูจะมาจริงๆเนี่ยเขาคงจะยึดได้อยู่แค่ในทีม อาร์ เอ็น เอฟ นั่นแหละ แต่อาจจะได้ใช้รถสเปคโรงงานครับอาจจะคล้ายๆโดวิโซโซก็คือเซ็นสัญญากับทาง Factory Yamaha โดยตรงครับแต่เวลาขับก็คือไปขับให้ทีมทีมรอง นี่ก็คือสิ่งที่จะได้รับนะฮะจาวิสก็บอกว่าสิ่งเหล่านี้ก็คือมันก็ยังตัดสินอะไรไม่ได้ในตอนนี้นะฮะต้องดูว่าเขาพอใจกับตรงนี้หรือเปล่ากับข้อเสนอนะครับแต่จาวิสก็ฝากไปถึง ทอปลักนะครับว่าเนี่ยนายก็จะอายุ ยี่สิบหก ปีแล้วนะคือถ้าจะมาก็ควรจะรีบตัดสินใจให้มันเร็วซะ นะครับถ้าจะมาเนี่ย เพราะว่าก็ไฟเขียวให้เต็มที่ขนาดนี้แล้วก็คือชงให้ขนาดนี้แล้วนั่นหมายความว่า แสดงว่าเขาเริ่มที่จะแบบว่าเห็นศักยภาพของนักแข่งคนอื่นๆนะครับที่อาจจะช่วยแฟบได้ไม่เต็มที่นะฮะ ไม่รู้ว่าเกิดจากเหตุการณ์อะไรยังไงทำไมฟอร์มถึงดิ่งออกไปนะครับคือแฟรงกี้ก็ไม่ใช่นักบิดแบบจะเป็น no name นะฮะครั้งหนึ่งในแค่ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเองแค่ ปีกว่าๆสองปีมานี่เองนะเขาก็ สามารถที่จะแบบว่ามีสิทธิ์ เป็นผู้ท้าชิงแชมป์โลกเสียด้วยซ้ำเนี่ยนะฮะในตอนนั้นใช่ไหมล่ะอืม แล้วพอขึ้นมาในทีมโรงงานนะกลับกลายเป็นว่าฟอร์มเนี่ยดิ่งลงดิ่งลงทุกวัน บางทียามาฮ่าอาจจะเล็งเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับว่าอุ๊ยไม่ได้แล้วนะฮะคือ ต่อให้มั่นใจในศักยภาพของฟาบิโอ กวาตาราโรแค่ไหนก็ตามแต่ยามาฮ่าก็ต้องการนักแข่งที่จะมาช่วยเก็บคะแนนเพื่อที่จะแบบว่าให้ประสบความสำเร็จทั้งแชมป์โลกประเภทนักแข่งประเภททีมประเภทค่ายผู้ผลิตอยากให้เป็นแบบนั้นใช่ไหมหลังจากที่ไป พลาดท่าเสียทีให้กับทางดูคาติไปเมื่อปีแล้วก็แฟบก็แบกคนเดียวไม่ไหวฮะแบกไม่อยู่ครับดูคาติเขาหลายคนกว่าเขาฟอร์มเขาโดยรวมเขา นักแข่งเขานิ่งกว่าไง มันก็เลยทำทำให้ แฟบเองก็ทำดีที่สุดแค่ตรงนั้นนะครับไม่สามารถที่จะแบกได้ทั้งฤดูกาลอาจจะแบกได้ในช่วงแรกๆอยู่นะฮะสุดท้ายก็เสียแชมป์ประเภทค่ายผู้ผลิตประเภททีมให้กับดูคาติเข้าไปใช่ไหมดังนั้นอ่านเกมมาตรงนี้ก็แน่นอนนะครับว่าทางยามาฮ่าเล็งเห็นนะครับถึงระยะยาวนะว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นแล้วก็ยามาฮ่าเองก็เห็นถึงศักยภาพของนักแข่งคนนี้ ดังนั้นแฟนๆยามาฮ่าหรือจะไม่ใช่แฟนก็แล้วแต่เรามองยังไงฮะจะไปรอดฝั่งไหมสำหรับทอปร๊าก ราซกาตลิโอกลูคนนี้ครับ อืมนะฮะนักแข่งที่เรียกว่ามีส่วนสูงที่ค่อนข้างที่จะตัวสูงนะครับถ้าเขามาอยู่ใน MotoGP เขาจะกลายเป็นนักแข่งหนึ่งในสองคนนะที่ที่ตัวสูงที่สุดละ จะไหวหรือเปล่า ผมไม่ได้ห่วงเรื่องอะไรแต่ผมห่วงอยู่เรื่องเดียวนะครับว่ารถแข่งทุกวันนี้แต่ทำไมคนที่สูงคนที่เก้งก้างหน่อยทำไมทำผลงานได้ไม่ดี เราได้เห็นนะครับ อืมทำไมแบบว่าเข้าโค้งทำไม อาจจะไม่ค่อยเนียนนะครับทำไมมีปัญหากับการ set up รถเหลือเกิน กลายเป็นนักแข่งที่รูปร่างสันทัดรูปร่างกำยำนะครับที่เอารถได้ดีไปเร็ว คล่องตัวดีนะแต่ทั้งหมดทั้งปวงก็เรายังไม่ได้เห็นฝีไม้ลายมือของทอปรากเขานะครับผมก็เพียงแต่ตั้งข้อสังเกตเท่านั้นเองนะฮะบางทีเขาไปทดสอบไป test เนี่ยเขาอาจจะทำเวลาได้ดีหรือถ้ามาจริงๆเนี่ยอาจจะแหกกฎ จากที่คนอื่นทำไม่ได้เขาอาจจะทำได้ก็ได้นะครับดังนั้นเรายังไม่ทราบยังไม่รู้นะฮะแต่ทั้งหมดทั้งปวงมันเป็นเขาเรียกว่าความคิดเห็นของลินจาวิทที่พูดออกมาเฉยๆนะครับเพราะว่าจาวิทก็ออกตัวก่อนว่าผมเองก็ยังไม่รู้นะต้องไปถามเขาว่าเขาจะพอใจกับ option ตรงนี้ที่ให้มาหรือเปล่า อืมนะฮะ ทุกคนก็ต้องเข้าใจทาง Yamaha ด้วยนะครับว่า Yamaha เขาก็จะมี เขาก็จะมีอยู่สองเหตุผลนั่นแหละแม้ว่าเขาจะไม่พูดเองเนี่ยแต่คิดว่าพวกเราน่าจะเดาน่าจะวิเคราะห์กันได้ง่ายนะฮะก็คือ หนึ่งละ Yamaha เองก็มีสัญญากับนักแข่งอยู่สองคนครับถ้าสมมุติว่าว่าตัดสินใจกับแฟบได้เนี่ยก็คือโอเคละใช่ไหมก็คงจะไม่เอามาแทนแฟบหรอกมั้ง แต่ถ้าจะเอา จะมีการโยกย้ายนักแข่งล่ะฮะก็คือเอาแฟรงกี้ลงไปทีมรองเนี่ย มันก็ผมว่า Yamaha เองเขาก็เพิ่งที่จะไปฉีกสัญญากับท็อปกันมาร์ควินยาเลสเนี่ย แล้วจะมาฉีกสัญญากับแฟรงกี้อีกผมมันมันมันดูไม่ดีกับกับองค์กรนะถ้ามองโดยรวมนะฮะยังไงต่อให้ฟอร์มดีไม่ดียังไงก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็ต้องเข็นแฟรงกี้ไปให้มันจบสัญญาไปนั่นแหละไอ้เรื่องที่จะมาลอยแพหรือว่าจะมาฉีกสัญญากันเนี่ย คิดว่า Yamaha ได้บทเรียนในเรื่องของมาริวินยาเลสแล้วเนี่ย อันนี้มุมมองส่วนตัวคิดว่าเขาไม่น่าจะไม่น่าจะแบบนั้นนะฮะ ดังนั้นก็ต้องเข้าใจ Yamaha ในตรงนี้ใช่ไหมฮะว่าโอเคละต่อให้ได้นักแข่งระดับฝีมือตรงไหนมาแค่ไหนมาก็ตามเนี่ยก็จะต้องเอาลงไปไว้ในทีมรองเสียก่อนครับแล้วก็ ถ้าอยากจะขึ้นมาเนี่ยมันก็อยู่ที่ผลงาน อาจจะประมาณนี้นะฮะถ้าสมมติว่าดีลกันได้ลงตัวเนี่ยไปอยู่ในทีมรองแล้วก็ถ้าผลงานดีก็จะใส่สัญญาเป็นในวงเล็บไว้เป็นบวกหนึ่งไว้เหมือนโดวิโซโซเนี่ยฮะก็คือคำว่าบวกหนึ่งหมายความว่า ก็หนึ่งปีแต่ สามารถที่จะตกลงกันได้นะครับว่าโอเคถ้าผลงานดีเขาอาจจะมีรายละเอียดมีในเงื่อนไขที่เขาไม่จำเป็นต้องบอกพวกเราเนี่ยก็ได้นะฮะว่าโอเคละ ในเมื่อผลงานเป็นไปตามเป้าเนี่ยก็สามารถที่จะไปต่อใช้สิทธิ์บวกหนึ่งในปีต่อมาได้อาจจะเป็นประมาณนั้นนะฮะ แล้วถ้าถ้ามาในรูปแบบนี้ โอเคละถ้าสมมติเล่นๆนะฮะว่าเขาอาจจะแบบว่า กำหนด target ด้วยว่าคุณจะต้องได้หนึ่งร้อยแต้มนะสมมติเล่นๆอ่าหรือว่าคุณจะต้องมีโพเดียมสักสองสนามนะอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าราซกาตลิโอกลูทำได้ อันนี้แฟรงกี้เองก็คงจะต้องไปนะฮะต้องโบกมือลาไปจะไปทีมไหนหรือว่าจะลงไปทีมรองเพื่อแลกเปลี่ยนตัวกันนั่นก็คือเป็นในเรื่องในอนาคตนะครับอันนี้เป็นแต่เพียงสิ่งที่ผมวิเคราะห์คาดเดาให้ฟังนะครับว่ามันจะออกมารูปแบบไหนเท่านั้นเองนะทุกคนเอาดังนั้นก็รอดูนะครับว่าในตอนนี้เจ้าตัวจะ ออกมาตอบรับหรือว่าปฏิเสธหรือว่ามีอะไรยังไงนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ทั้ง ในส่วนของผู้จัดการส่วนตัวของเขานะครับหรือแม้กระทั่งตัวเขาเนี่ยก็พูดแบบแบ่งรับแบ่งสู้นะว่าจริงๆนะโดยเฉพาะในรายของผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยซึ่งก็เป็นอดีตนักแข่งชื่อดังของรายการนี้ด้วยนะครับของ ตุรกีเขาด้วยเนี่ยก็พยายามที่จะบอกว่าถ้า ไปที่อื่นแล้วมันแป๊กมันอะไรก็ไม่อยากให้ไปนะไม่อยากให้ตัดสินใจแบบวู่วาม คือถ้าจะอยู่เอาความยิ่งใหญ่ใน World Superbike ต่อเนื่องกันไปยาวๆเนี่ยอันนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่า คือเหมือนเขาพยายามจะบอกว่าถ้าไปก็ต้องไปอยู่ในทีมที่มีศักยภาพพอ อ่านะครับแล้วก็เขาอยากจะให้ ลูกน้องเขาเนี่ยนะฮะก็คืออยู่ในทีมที่ใหญ่ๆหน่อยทีมโรงงานทีมอะไรอย่างนี้ไงดังนั้นตัวแปรตรงนี้เนี่ยก็ต้องรอดูนะครับแต่เท่าที่ผ่านมามีข่าวมาในแบบนี้เนี่ยในส่วนของนักแข่งเองเขาแทบจะไม่ได้พูดอะไรมากมายนะครับแต่กลายเป็น ผู้จัดการส่วนตัวคนนี้แหละนะครับอ่าที่เป็นคนคอยตอบแทนคอยอะไรทุกสิ่งอย่างซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าเขาปลูกปั้นกันมาตั้งแต่ระดับเด็กๆระดับเยาวชนนะครับแล้วก็ เรียกว่าถ่ายทอดวิชาทุกสิ่งอย่างให้เลยนะครับแล้วก็มารับบทผู้จัดการส่วนตัวด้วยเป็นที่ปรึกษาทุกสิ่งอย่างให้เนี่ยก็ไม่แปลกนะครับที่นักแข่งเองก็จะเชื่อฟังในส่วนของผู้จัดการส่วนตัวคนนี้อย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับที่ผ่านมาเราเห็นกันประมาณนั้นนะฮะอ่ะถามว่าอยากให้มาไหมทุกคน ก็คือถ้ามาจริงมันก็ต้องมีการ ฉีกสัญญาเพราะว่าสัญญาของราซกาตลิโอกลูเนี่ยจะอยู่กับ Yamaha ยุโรปเนี่ยสองปีก็คือในปีนี้สองพันยี่สิบสองแล้วก็สองพันยี่สิบสามครับก็แสดงว่าจะต้องฉีกสัญญาหนึ่งปี ถ้าซึ่งถ้าจะเอาจริงเนี่ยอันนี้เขาเอาจริงแล้วล่ะคือถ้าเปรยมาในแบบนี้ระดับลินจาวิทพูดมาในแบบนี้คงเอาจริงแล้วล่ะนะฮะ แต่ในส่วนของของทางนักแข่งของทางผู้จัดการส่วนตัวจะว่ายังไงนั่นนั่นคงอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมฮะยามาฮ่าก็คงจะไหวแน่ๆแหละเรื่องของการฉีกสัญญาเพราะว่าค่าตัวนักแข่งของ World Superbike มันยังไม่สูงมากมายนักนะครับดังนั้นในตรงนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นการเดิมพันครั้งสำคัญของทางยามาฮ่านะครับที่จะเอาความสำเร็จแบบว่าโดยรวม เอาความสำเร็จแบบยาวๆแล้วก็เป็นความท้าทายใหม่นะครับปกติเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีนักแข่งทีมไหนนะฮะที่แบบว่าจะไปดึงนักแข่งจาก World Superbike มา ล่าสุดเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยก็คืออย่าง <coughs> อย่างอดีตนักแข่งของ Honda นะครับซึ่งในทุกวันนี้เป็น test rider ของ Yamaha นั่นก็คือคาร์ล ครัทช์โลเนี่ย ก็คือมาจากเวทีของ World Superbike นะฮะอ่าแล้วก็ ดึงเข้ามานะครับมาอยู่ในทีม แอล ซี อาร์ Honda ในเมื่อก่อนนะ คือมันมันแทบจะไม่ค่อยมีเลยนะครับดังนั้น Yamaha เนี่ยกล้าหาญชาญชัยมากถ้าจะเอามาอย่างนี้นะครับก็คือปกติถ้าจะเอามาขึ้นมาเนี่ยเขาจะต้องไปมองดูดาวรุ่งใน รุ่นที่อยู่ในเครือข่ายเดียวกันนั่นก็คือ โมโต ทู โมโต ทรี ครับ แต่เด็กสร้างของ Yamaha เท่าที่ปั้นขึ้นมาเนี่ย มันแทบที่จะไม่มีนะครับ คือถ้ามีคงจะต้องไปเอาคนอื่นมา อ่านะฮะไปไปเอานักแข่งต่างค่ายมาซึ่งนักแข่งต่างค่ายเนี่ยก็ต้องไปสู้รบปรบมือกับหลายๆคน นะครับหลายๆคนก็ยังจับจ้องอยู่แต่คราวนี้ Yamaha ก็คงจะเรียกว่าไม่อยากจะไปอยู่ในเกี่ยวข้องกับประเด็นความวุ่นวายตรงนั้นใช่ไหมก็เลยเอา เด็กในสังกัดของตัวเองเนี่ยแต่อยู่ต่างรายการเฉยๆมานะครับเด็กของ Yamaha มาเนี่ยนะฮะอ้าวก็รอดูนะครับถือว่าเป็นข่าวดีนะสำหรับ เอฟ ซี ของทาง แชมป์โลก เวิร์ลซุปเปอร์ไบค์ นะครับทอปร๊าก ราซกาตลิโอกลูคนนี้นะครับว่าจะมาหรือไม่มาอย่างไรกันแน่นะครับจริงๆยังมีประเด็นร้อนหลายอย่างนะครับที่อยากจะบอกอยากจะเล่าแต่จะทำเป็นคลิปสั้นๆไว้เจอกันในพรุ่งนี้ดีกว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เปโก้เนี่ยไปทำผิดกฎกติกาหรือเปล่าทำไมถึงชนะได้เนี่ยนะครับอ่านะครับคุณแอนก็ถามมาผมก็ได้ตอบเบื้องต้นไปแล้วนะครับในในหน้าชุมชนนะหรือแม้กระทั่งเรื่องราวของสนามคายมิลิงที่หลายๆคนกังวลใจเหลือเกินเอ๊ะคุณปุ้ยตกลงมันจะรอดหรือเปล่าเนี่ยจะได้แข่งขันกันไหมนะครับเดี๋ยว เตรียมไปเล่าในคลิปสั้นพรุ่งนี้กันแล้วกันนะครับวันนี้ก็ถือว่าเอาข่าวดีของ Yamaha มาคุยให้ฟังน่าจะถูกอกถูกใจกันไปก่อนนะครับทุกคนพรุ่งนี้ว่ากันใหม่รักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ